สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ รายงานนี้อาจจะช้าไปหน่อยนะครับแอดมินก็ขออภัยไว้ด้วยเผื่อพี่ๆน้องๆบางท่านอาจยังไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับ มีรายงานการสู้รบกันที่รัฐชินนะครับ เมืองมินตัสระหว่างกองกำลังป้องกันชินแลนด์หรือกองกำลัง cdf นั่นเองนะครับ กับกองกำลังทหารเมียนมา การปะทะกันในครั้งนี้นะครับ ทหารเมียนมาเสียชีวิตไปถึง 10 นายด้วยกันเลยนะครับ ส่วนกองกำลัง cdf เสียชีวิตไปเพียง1รายนะครับ ตามที่แอดมินได้เคยเล่าไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ กองกำลังป้องกันประชาชนชินแลนด์หรือ cdf ไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเลยนะครับ มีเพียงปืนแก๊ปและหน้าไม้นะครับ แต่ด้วยความชำนาญในพื้นที่จึงได้เปรียบทหารพม่าแล้วก็โจมตีทหารพม่าจนแตกเสมอมานะครับ บางครั้งก็รบแบบประชิดตัว มีเพียงมีด หรือแม้กระทั่งใช้เพียงก้อนหินคานเข้าไปจู่โจมทหารพม่าในระยะประชิด นักรบ cdf สู้ด้วยใจล้วนๆนะครับทำให้ทหารพม่าที่ขาดแคลนทั้งเสบียงรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างเสียขวัญไปตามๆกันนะครับ และที่ผ่านมากองกำลัง cdf ก็ได้เผารถทหารเมียนมาไปได้หลายคันเลยนะครับ รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของทหารเมียนมา รัฐชินนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศเมียนมานะครับ มีเมืองหลักคือเมืองฮาคาอยู่ติดกับประเทศอินเดียและบังกลาเทศนะครับ กองกำลังป้องกันชินแลนด์ cdf เป็นกองกำลังน้องใหม่ แต่เป็นกองกำลังที่น่าจับตามองแม้จะเพิ่งก่อตั้งขึ้นในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ แต่ได้มีการปฏิบัติการทางทหารจนทำให้ทหารของมินอ่องหลายเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ และยังสร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารของเมียนมาเป็นอย่างมากนะครับ กองกำลังป้องกันชินแลนด์มีสมาชิกจากทั้ง 9 เมืองใน 3 จังหวัดของรัฐชินนะครับ พวกเขาใช้อาวุธปืนที่ใช้ในการล่าสัตว์ ก็คือปืนแก๊ปนั่นเองนะครับ เป็นอาวุธประจำตัว แม้อาวุธจะไม่เทียบเท่าของทหารพม่า แต่พวกเขาก็สู้ด้วยใจล้วนๆนะครับ นี่คือกองกำลังป้องกันชินแลนด์หรือ cdf นั่นเองครับ มาดูอีกรายงานกันนะครับ ที่เขตสกายมีการปะทะกันระหว่างกองกำลัง PDF กับทหารพม่า ทหารพม่าได้ยิงปืนใหญ่ใส่ไร่นาชาวบ้านจนทำให้ชาวบ้านต้องพากันหนีเข้าป่านะครับ ไม่เป็นอันทำไร่ทำนากันเลย ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้แอดมินก็มีรายงานสถานการณ์ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ